อยากจะถามน้องๆว่าน้องๆคิดว่าผู้หญิงที่ดูแพงเนี่ยคิดว่าความแพงเขาวัดคุณค่าจากอะไรนะคะระหว่างเรื่องของการแต่งกายกับเรื่องของการกระทำเรื่องของผู้หญิงที่ดูแพงน้ำพึ่งคิดว่าวัดคุณค่ากันจากเรื่องของอะไรคะ
การกระทำค่ะ
การกระทำก็ได้ค่ะ
การกระทำค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้างที่ทำให้เราดูแพง
มีจิตใจงาม
จิตใจงามนะดูแพงไหม
ดูแพง
ผู้หญิงที่ดูแพงนี่เป็นยังไงถ้าเป็นดาราสักคนใครที่ดูแพง
ชมพู่
ชมพู่มีใครอีกเออแต่ชมพู่ดูแพงจริง
ค่ะ
ไม่มีแล้ว
มี
อีกไหมมีอีกไหม
นิสัยยังไงถึงจะทำให้เราดูแพง
ก็นิสัยดีมีแบบมารยาท
มีชาติตระกูล
ใช่ค่ะ
บางคนบอกว่าสำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุลสำหรับหนูเองเนี่ยถ้าเกิดหนูอยากให้คนรอบข้างดูว่าหนูเป็นคนที่แพงเราควรจะทำยังไง
พูดจาไพเราะนอบน้อมแต่งกายเรียบร้อย
ในความเป็นจริงแล้วผู้หญิงที่ดูแพงมันคุณค่ามันอยู่ตรงไหน
จริงๆหนูว่ามันควรจะแบบเท่าๆกันนะคะ
เท่ากันไหม
แบบไม่ควรหนักไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้าการกระทำดูแพงคือไม่ต้องให้มันดูแบบอุ๊ยฉันดูหรูดูอะไรเงี้ยค่ะคือทำออกมาแบบไม่ต้องเฟกไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แต่แบบการแต่งตัวถึงแบบไม่ต้องถึงฉันจะใช้แบรนด์เนมแต่ฉันก็ไม่ต้องถืออวดแบบอย่างเช่นฉันซื้อโทรศัพท์ใหม่ฉันแบบไม่ต้องถือถือทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้อง
คือทุกอย่างมันต้องมีความพอดี
ใช่ค่ะ
การที่เราโอเวอร์ไปเนี่ยไม่ดีผู้หญิงจะชอบคำว่า real ไม่ชอบคำว่า fake คำว่า real นี่คืออะไร
ต้องดูจริงอะค่ะ
อ๋อ
เราไม่ได้มีมากแต่เราใช้ของที่เกินตัวเราคนรอบๆข้างที่เขารู้พื้นของเราเนี่ยเขาอาจจะมองแบบทำไมไม่รู้จักภูมิของตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ที่บอกว่าต้องพอดีพอดีทั้งการแต่งกายและการกระทำสำหรับผู้หญิงที่ดูแพงการกระทำนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือเรียบร้อยแต่ไม่ถึงขั้นต้องแบบเรียบร้อยแบบแม่บ้านเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือจัดจ้านได้แต่ต้องอยู่ในเขตที่พอดีอะค่ะ